นี่คือปัญจวัคคีย์สาวกกลุ่มแรกของพระพุทธเจ้า ส่วนนี้คือเพนตากอนตึกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ไอ้ของสองอย่างเนี้ยอาจจะไม่เกี่ยวกัน แต่ที่เราอยากให้ดูอ่ะคือความเหมือนกันของคำสองคำนี้มากกว่า ปัญจวัคคีย์ปัญจะแปลว่าห้าวัคคีย์ทั้งห้าใช่ปะ ส่วนเพนตากอนชื่อเพนตากอนเพราะมีห้าเหลี่ยม เพนตะแปลว่าห้าในภาษากรีก สังเกตอะไรปะว่าคำว่าปัญจะกับเพนตะมันฟังดูแล้วก็คล้ายๆกันอยู่นะ แล้วสาเหตุที่มันฟังดูคล้ายๆกันอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะมันมีรากมาจากคำคำเดียวกัน
เป็นควย
คำว่าไตรที่แปลว่าสามก็เหมือนกัน พระไตรปิฎกธงไตรรงค์หนังไตรภาค ใช่พวกเราอ่ะไม่ได้คิดกันเอง มันมีรากเดียวกับคำว่า tree ในภาษาอังกฤษนั่นแหละ ในศตวรรษที่ 18 มีผู้พิพากษาชาวอังกฤษคนหนึ่งถูกส่งไปปฏิบัติงานที่เมืองเบงกอลในอินเดีย ชื่อวิลเลียมโจนส์ คือในช่วงนั้นอ่ะมีการติดต่อค้าขายระหว่างชาวตะวันตกกับคนอินเดียเป็นเรื่องเป็นราวมาก เนื่องจากการล่าอาณานิคม ถึงจะบอกว่าโจนส์เป็นผู้พิพากษาก็เหอะ แต่เขาเป็นคนที่มีความรู้ด้านภาษาลึกมาก คือรู้ทั้งกรีกและละติน ระหว่างที่โจนส์กำลังศึกษาภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นภาษาโบราณของพวกอินเดีย โจนส์ก็ค้นพบสิ่งที่เหลือเชื่อมาก คือทั้งกรีก ลาติน และสันสกฤต มีความเหมือนกันในทั้งคำศัพท์และไวยากรณ์ จนมันไม่น่าจะแค่บังเอิญ ต่อมาโจนส์ก็เลยเสนอไอเดียว่าจริงๆ แล้วอ่ะภาษาลาติน กรีก และสันสกฤต มาจากภาษาภาษาเดียวที่หายสาบสูญไปแล้ว และโจนส์ก็เรียกไอ้ภาษาเนี้ยว่า Proto-Indo-European สิ่งที่โจนนำเสนอจะทำให้ในเวลาต่อมา นักภาษาศาสตร์เริ่มทำการเปรียบเทียบภาษาต่างๆ อย่างจริงจัง จนพบว่าภาษาที่คนราวๆครึ่งโลกตอนนี้หรือ 3,000 ล้านคนพูดกันอยู่ เป็นญาติกันหมด คือภาษาโปรโตอินโดยูโรเปียนเนี่ยเป็นภาษาที่ถูกพูดเมื่อราวๆ4-6,000 ปีที่แล้ว ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคาดว่าเผ่าของคนอินโดยูโรเปียนอาศัยอยู่บริเวณที่ราบพอนติกแคสเปียนเหนือทะเลดำซึ่งปัจจุบันคือประเทศยูเครนและรัสเซีย
Some of the round burial mounds that are to be found in places like England or Scotland
ระหว่าง 6,000 ถึง 3,000 ปีที่แล้ว อ่ะ คนอินโดยูโรเปียนค่อยๆกระจัดกระจายอพยพย้ายถิ่นฐาน
they
แล้วก็ยึดดินแดนใหม่ไปทั่ว ทั้งนี้เวลาที่เราบอกว่าไปทั่วเนี่ยเราหมายถึงไปทั่วจริงๆ คือไปยันยุโรปเอเชีย ตะวันออกกลาง หรือแม้แต่อินเดีย แล้วนักโบราณคดีค้นพบหลักฐานว่าคนอินโดยูโรเปียนสามารถเลี้ยงม้าได้ ซึ่งถ้าเลี้ยงม้าได้ก็แปลว่าขี่ม้าได้ มันก็เลย make sense ที่คนพวกนี้จะสามารถเดินทางได้ไกลขนาดนั้น ทั้งนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่เคยมีใครได้ยินภาษาโปรโตอินโดยูโรเปียน แล้วก็ไม่มีจารึกของภาษาเนี้ยให้ศึกษาด้วย แต่ก็อย่างที่บอกด้วยความที่หลายภาษามีต้นกำเนิดมาจากภาษาเนี่ยทำให้นักภาษาศาสตร์ถึงกับสามารถจำลองภาษานี้ขึ้นมาใหม่ ผ่านเทคนิคที่เรียกว่า linguistic reconstruction เวลานักภาษาศาสตร์จะหาว่าสองภาษาเกี่ยวดองหรือแตกแขนงมาจากภาษาเดียวกันไหมเนี่ย เขาไม่สามารถดูแค่ว่ามีคำสองคำจากสองภาษาออกเสียงคล้ายกันหรือเปล่า เพราะนั่นน่ะอาจจะเกิดจากความบังเอิญหรือการยืมคำก็ได้จริงไหม อย่างภาษาไทยอย่างเงี้ยมีคำบาลีสันสกฤตเยอะมาก แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเรามีรากเดียวกับเขา มันเป็นเพราะว่าเราไปยืมคำเขามาทีหลังต่างหาก เช่นเดียวกับที่เราไปยืมคำจีนก๋วยเตี๋ยว หรือว่าคำฝรั่งเศสคาเฟ่มา เวลานักภาษาศาสตร์จะหาว่าสองภาษาเป็นญาติกันหรือเปล่า เขาต้องเปรียบเทียบคำหลักๆ คำพื้นๆ คำที่ใช้ทุกวันของแต่ละภาษา เช่น สมาชิกครอบครัว ตัวเลข ชื่อสัตว์ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เพราะคำพวกนี้มักจะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่เนิ่นๆ มันก็เลยยากที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเพี้ยนไป นอกนี้นักภาษาศาสตร์ยังสามารถสังเกตความเชื่อมโยงได้จากการเพี้ยนของเสียงคำอย่างเป็นระบบจากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่ง มันก็มีตัวอย่างความเชื่อมโยงระหว่างภาษาในยุโรปอย่างภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาฝรั่งเศสกับภาษาในอินเดียที่น่าสนใจหลายอันมาก แล้วเราก็ยังสามารถหาตัวอย่างพวกนี้เจอในภาษาไทยได้ด้วย เพราะอย่างที่บอกไปว่าเรายืมคำบาลีสันสกฤตมาเยอะมาก เช่นคำว่าภราดรภาพที่แปลว่าความเป็นฉันพี่น้อง อีกรูปหนึ่งของภราดรคือภารดา ซึ่งเราไปยืมมาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย แต่สิ่งที่พีคคือการออกเสียงดั้งเดิมของคำว่าภารดาในภาษาสันสกฤตคือบราตา ที่คำว่าบราตามันฟังดูคุ้นๆน่ะก็เพราะว่ามันมีรากเดียวกับคำว่า brother ในภาษาอังกฤษคำว่า7ในภาษาสันสกฤตคือสัปตะ เช่นคำว่าสัปตศกที่เป็นชื่อเทวดาประจำวันทั้ง7ส่วนคำว่า7ในภาษาฝรั่งเศสคือ sept ซึ่งมีรากมาจากภาษาลาติน septem แล้วที่มันเป็นแบบนั้นน่ะก็เพราะว่าทั้ง septem แล้วก็สัปตะมาจากคำคำเดียวกัน
Septen.
อ๋อแล้วก็คำว่า seven ก็มาจากคำนี้เหมือนกัน ถ้าเราเปรียบเทียบเลข7ถึง10ในภาษาบาลีกับชื่อเดือนในภาษาอังกฤษ เราจะยิ่งเห็นความเหมือนกันเข้าไปอีก ทั้งนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่เดือนกันยาหรือ September เป็นเดือน 9 แทนที่จะเป็นเดือน 7 เนื่องจากแต่ก่อน พวกโรมันที่เป็นคนตั้งชื่อเดือน เขาเริ่มนับปีใหม่วันที่ 1 มีนา ไม่ใช่ 1 มกรา อ่ะ กลับมาที่บาลี สัตตะ7 September อัตตะ8 October นวะ9 November ดาสะ10 December จะเห็นว่ามันเหมือนคำนำหน้าเดือนเลยใช่ไหม นอกเนี้ยมันก็มีตัวอย่างอื่นๆอีก เช่นคำว่านามแบบในนามสกุล นามแฝง นามปากกา ที่แปลว่าชื่อ มาจากภาษาสันสกฤต นามะ ซึ่งก็มีรากเดียวกับคำว่า name หฤทัยที่แปลว่าหัวใจ มาจากสันสกฤตหฤตมีรากเดียวกับ heart ที่แปลว่าหัวใจในภาษาอังกฤษ ทันตแพทย์ที่แปลว่าหมอฟัน ทันตะมาจากสันสกฤต ดันตะ ซึ่งก็มีรากเดียวกับ dental หรือว่า dentist ที่มาจากภาษาลาติน dens ที่แปลว่าฟัน แต่ตัวอย่างที่เราว่า cool สุดอะคือเรื่องความเชื่อและคำว่าพระเจ้าของคนที่พูดภาษาตระกูลอินโดยุโรเปียน รากของคำว่าเทวาแบบในเทวดา มาจากสันสกฤตเดวา ซึ่งเดวาก็มีรากมาจากภาษาโปรโตอินโดยุโรเปียนเดว แล้วก็ใช่คำว่าเดวก็เป็นรากของคำว่าดีวาแบบในดีวาคาเฟ่แล้วก็คำว่า divine ด้วย คนโปรโตอินโดยุโรเปียนอ่ะเรียกพระเจ้าของตัวเองว่า Dyaus Pater ซึ่งแปลว่า Sky Father เพราะเขาเชื่อกันว่าพระเจ้าเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับท้องฟ้า แล้วก็มีบทบาทเป็นพ่อ อารมณ์เหมือนเป็นพ่อของสรรพสิ่งทั้งปวง ในศาสนาของพวกกรีก เทพเจ้าที่ใหญ่ที่สุดคือเทพแห่งสายฟ้าและท้องฟ้าหรือซูสใช่ไหม ซูสอาจจะไม่ใช่ชื่อที่ฟังแล้วคล้าย Dyaus Pater แต่ถ้าเราบอกว่าคนกรีกแต่ก่อนเรียกซูสว่าเซอุสเพเตอร์ล่ะ มันก็คือคำที่เพี้ยนกันมานี่เอง ใช่ไหมล่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเทพโรมันบ้าง เทพโรมันจูปิเตอร์คำว่าจูมาจากภาษาโปรโตอิตาลิกจูสที่แปลว่าวันหรือท้องฟ้า แล้วก็คำว่าเพเตอร์ที่แปลว่าพ่อ หรือก็คือ Jus Pater ซึ่งก็คำเดียวกันอีก อ่ะ แต่ยังไม่จบ ในคัมภีร์พระเวท พ่อของพระอัคนี เทพเจ้าแห่งไฟคือพัทยาอุด เทพเจ้าแห่งชั้นอากาศ คนอินเดียเรียกพัทยาอุดว่าเดียอุสหรือเดียอุสปิตา ซึ่งแน่นอนว่าคำว่าปิตา ก็คือคำคำเดียวกับคำว่าบิดาที่เรายืมเข้ามาเนี่ยแหละ สรุปคือเดียสปาแทซูสจูปิเตอร์และพัทยาอุด ก็คือคำคำเดียวกันที่แปลว่า Sky Father แล้วก็มีรากมาจากศาสนาของคนโปรโตอินโดยุโรเปียนเนี่ยแหละ แต่ข้อเท็จจริงที่เราว่าสวยงามที่สุดคือจำได้ปะว่าคนอินโดยุโรเปียนใช้ม้าแล้วก็ขี่ม้าได้ ภาษาในตระกูลเนี้ยหลายภาษาคำว่าม้าคำว่าเกวียนคำว่าล้อ มาจากคำคำเดียวกันหมด ซึ่งอันเนี้ยมันบอกอะไรเรา มันกำลังบอกเราว่าคำพวกเนี้ยไม่ใช่คำที่ถูกยืมมา แต่เป็นคำที่มีอยู่เดิม มีอยู่เดิม ตั้งแต่ตอนที่พวกเขายังอยู่ที่ราบพอนติกแคสเปียนเมื่อหลายพันปีที่แล้ว แปลว่าม้า เกวียน การขนส่งด้วยม้าเนี่ยมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของพวกเขามาก แล้วก็ม้ากับเกวียนเนี่ยแหละ ที่ทำให้พวกเขาสามารถเดินทางไปทั่ว แล้วก็เอาไม่ใช่แค่คน แต่ภาษาของพวกเขาไปยังที่ต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยแหละที่สวยงามมาก วิธีที่คนรุ่นหลังพูดกัน หรือแม้แต่คนในปัจจุบันพูดกัน มันสามารถบอกได้จริงๆว่าบรรพบุรุษของพวกเขาหรือของเราอยู่กันยังไง เอาล่ะก่อนจากกัน